วันนี้นะครับจัดตัวท็อปมาให้อีกแล้วนะครับกับตัวรถกระบะ สองจุดแปด จี นะคันนี้เป็นตัวขับ สี่ คุณผู้ชม บุกน้ำลุยป่าขึ้นเหนือลงห้วยสบายตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัว G เนี่ยเขาให้อะไรคุณไปบ้างนะครับอันดับแรกครับคันนี้ฮะไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ใสกริบเลยนะครับหน้าเลนมีไฟ daytime มาให้ครบนะครับคันนี้บอกก่อนนะว่ารถเนี่ยเพิ่งมาจอดเมื่อสักครู่นี้เลย แล้วผมก็ได้ทำการรีวิวแบบสดๆให้ดูเลยนะครับกระจังด้านหน้าสวยงามครับเป็นโครเมียมตัวหน้าหล่อเรียบร้อยแบบนี้ และคันนี้นะครับล้อแม็กมีการอัปเกรดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับมากับแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ยางนะครับของโอตานินะครับสเปค สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นั่นเอง นะครับแน่นอนฮะรถออกห้างล้านกว่ากระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับด้านในเป็นเบาะหนังนะตัว G ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับออปชั่นจัดเต็มเดี๋ยวให้ดูมุมกล้องฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันก่อน นะครับแอร์หลังมีให้นะตามสไตล์ตัว G กระจกนะครับออโต้ไฟฟ้าทั้ง สี่ บานสวยกริบเลยนะครับล้อมงล้อแม็กด้านหลังไม่มีริ้วรอยการเบียดนะครับส่วนด้านท้ายนะครับสวยงามมาด้านหลังสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับแล้วมาดูที่ด้านหน้าออปชั่นกันบ้างครับนี่ฮะ นี่ครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับตามสไตล์ตัว G พวงมาลัย multi push start แอร์ออโต้นะครับโหมดขับ สอง ขับ สี่ มีให้คุณนะครับหน้าจอทัชสกรีนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับคันนี้เสนอขายราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยครับผม